กิจกรรมความเพียรสามครั้งที่ยี่สิบหกวันที่สิบหกเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Facebook Freedom Road รหัสสี่หกศูนย์ บัดนี้วันที่สิบหกธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ยี่สิบหกที่ข้าพเจ้านายชิดชัยคำปันขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักกวาเลสุ อัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสาสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจารูเป คิลิสิขรตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหาเนเคหวทุมนิเคเต หุมมาจายันตุเทวาชาลทาลาวิสาเมยคาคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวาระจานังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกโลอายัมปทันตาธัมมสวนกโลอายัมปทันตาธัมมสวนกโล อายัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นาติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ อัตโขจตุนัง สุทาวาสกายิกานังเทวานัง เอต ทาหูสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังฆสังเคนะ สัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเวหะสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยานูนะมายัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยา มาติ อาตโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะพลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโต ปาตุระหังสุงสุ อาตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวา เอกามันตังอัถังสุ เอกามันตังทิ ตาโขเอกา เทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอาภาสิ มหายะมหาสมโย ปาวานาสมิง เทวกายา สมาคตา อาคาตัมมะ อาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโข อปราเทวตาภควันโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสีตัตระภิกขเว ตัตระภิกขโว สมาทะหังสุง จิตตังอัตโน อุชุกะมะกังสุ สารถี วาเนตานิคะเหตวาอินทริยานิคะนิรักขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปาลีคัง อินทคีลัง โอหะจะมะเนชาเตจารันติ สุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนเตคะ มิสันติ อปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยหุเยนะภิกขเวทะ ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิ นามานิตังสุนาถะ สาธุกังวานสิกโรธะภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทาโจวะ ทาโวจะ สีโลกะมนุกัสสามิยะถาภูมิมาตถาสิยะสิตาเยสิตาคิริคพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุ สีหาวะสัลลีนา โลมะหัง สาภิสัมมุโนพุโน โอทาตะ มานาสาสุธา วิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเก สาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอามานุสาสะ อามานุสานะทัสนังอเปเกสตทะ มัทธขุงสหสังอาถะสตริงสตังเอเกสหสานัง อามานุสานะมัทธสุงอเปเกนันทมัทธขุงทิสาสภา พุตตาอา หุง ตันจะสะพัง อภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวายขาภูมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสาสิโนมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังชาสหัสสาเหมวตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยะสาสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโสรสะสะสหัสสายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสาสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังเวสามิตาปัจจสตายะขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยะสาสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังกุมพิโรราชาคหิโก เวปุลัสสะ นิเวสนังพินโยนังสตสหัสสังยะขานังปริลุ ปาสติภุมพิโล ราชคหิโก โสปาคะสมิติงวานัง ปุริมัญจาทิสังราชาทัตตรโถ ปัสสาสติคันทัพพานัง อาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตสามหโว อินทามานามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังทักขีนันจะทิสังราชาวิรุณโหตปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตสามหโว อินทามานามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจฉิมัจจะ ทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตสามหโว อินทามานามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยะขานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสามหโวอินทามานามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปุริมะทิสังทัตตรโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโร อุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโร ทิสาทัทธลมานาอัถังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคู วันจนิกา สทามายา กุเกนทุ เวนเตนทุ วิตูจะวิตุโตสหะ จันทโนกามเสโถ จะกินนุคันทุนิคันทุ ปานาโทโอปามันโยจะเทวสูโตจะ มาตาลิจิตตาเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโข เจวะติมพรู สุริยวัชสาเอเต จันเยจะราชาโนคันทพา สหราชูพิ โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอาทาคูนาสนาภาษา นาคา เวสาลาสหสหตาชกา กัมพลสตราอาคู ปายาคา สหยาติพิยามุนาตถารถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโน มหานาโค โสปาคาสมิติงวานัง เยนาคาราเช สหสาหารัมติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหาสยาเต วานามัชฌะปัตตา จิตตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทา นาคราชานะมาสีสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาอุปวะหายันตา ชิตาวิชิระหัตเถนะ สามุทังอาสุราสิตา พาตโร วาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานะ เวคสาเวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโท นะมุจีสหสตจะภริปุตานังสเพเวโรจานามะกาสันในหิตวา ภาลิงเสนังราหุพัทธ มุปาขมุง สมโยธานิพัน พัทธันเตภิกขุนังสมิติงวานังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอะสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นาคิตานิปุรคิตวาอาคูมันทพะลาหากาวาสูนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอาทาคูสหภูเทวาชลามาคิสิขาลิวะ อริธกาจะโรชาจะอุมาบุภะ นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตา จะอเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาส วะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสมนามหาสมนามานุสามานุสุตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูปโนปทูสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสุกรากาลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสห โอทาตคายหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคชามิสกาจายสสิโนฐานายังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสติ ทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุจิตมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเขมิยาดุสิตายามากตกาจายสัสสิโนลัมพิตกา ลามเสถาโชตินามาจาอาสาวะ นิมานรติโนอาคูอาถาคูปารานิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวานิโน นานันนวะเยนะอาขันชุงเยจันเย สดิสาสทะสหปวุทธชาติมะขีลังโอคตินนะมะนาสวัง ทะเขโมคารตังตรังนาคัง จันทังวะ อาสิตา <coughs> จันทังวะ อาสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโต จาปุตตาอิทิมันอิทิมโตสหสานังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวานัง สหสพัมมะโลกานังมหาพรหมมาภิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทาเสทาเสถะอิสราอาคูปัจเจกะวะสวัติโน เตสัญจะ มัชโตอาอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาระเสนาอภิ อภิกามิปัสสะกันนะหะสะมันทิยังเอถะคันนะหะทะ พันธะทะ ราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเรถะมาโวปุจิตตะโกจินังอิติตถะ มหาเสโนกันนะหะเสนัง อาเปสยิปานินาตาละมหัจจะสรังกตวานะ เพระวังยถาอาวุสโกเมโค ธานายันโต สวิชุโกตาทาโสปัจจุทาวติสังกุโท อาสายังวเสตัญจสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอามตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิ อิชยุงสเพวิชิตสังคามา พยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติสิปัตเนมิกทาเยตัตระโคภควาปัจจปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวะเมภิกขเวอันตาปะภาชิเตนะนะ เสวิตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขาลิกานุโยโคหิโนคัมโมโพตุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิละ มะทานุโยโคทุโขอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมปะ อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกราณีญาณการาณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจาสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายาเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชราปีทุกขามรณัมปีทุกขัง โสกปาริเทวทุกขโทมะ นาสุ ปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะลาภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภาวิกานันทิราคสหคตาตัตตราตัตตราภินันทินีเสยทีทางกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวะตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะตัสสาเยวะ ตัณหายะอาเสสะ วิราคะนิโรโทจาโคปฏินิสสโค มุตติ อานาลโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายาเมวะอริโยอัตตังคิโกมัคโคเสยยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธาเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริญเยยะติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังมหาตาพันติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังมหินันติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง อุทปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโท อริยสัจจัง ชาชิกาตาพันติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังชาจิกาตันติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตาพันติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังจังภาวันติเมภิกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวากทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะ สุวิสุทธังอโหสิ เนว ดา ตาวาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสภมเกสัสสมณพรหมนิยาปชายาเทวะ มนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจักโคเมภิกขเวอิเมสุจะ ตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิ อาทาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสภามเกสัสสมนาภามนิยาปชายาสเทวมนุสายาอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสนัง อุทปาทิญาณังอุทปาทิ อะกุปาเวมิพุติอายามันติมาชาตินาทิ อิทะมะโวจะภควาอัตตมานาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอมัน อภินันทุง อิมัสสมินจะปานะเย เวยาการานาสมิง อัญญามานิมานีอายสมโตโกนทัญญาสาวิราชัง วีตะมะลังธรรมจักกัง ธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิส มุทะยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจะภควาตัมมะจะเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปวัติยังสามเณนวาพรหมเนนวา เทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาดุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวัสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมิตวัสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พระมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมมควตาภาราณสยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสมเนนวาพรหม มาเนนวาเทเวนวาพรหม มาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิอิติหะเตนะขาเนนะ เตนะมุหุเตนะ ยาวะพรหมโลกา สัทโธอัพภุคัจจิชิ อายะจะทัสสะสหสีโลกธาตุ สังกัปปิสัมปะกัปปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหหิโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญติ อิติหิตัง อายสมโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญญะ เตวะนามัง อโหสีติ